ปัญหาลิงก่อกวนสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองสตูล ขณะนี้กำลังเป็นวาระเร่งด่วนที่ทางเทศบาลเมืองสตูล ชุมชนที่ได้รับผลกระทบ และทางจังหวัดได้พยายามหาทางออกเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะวันนี้ได้รวบรวมผลไม้จากชาวบ้านชุมชน โดยเฉพาะมะม่วงที่ตกเกรดจำนวนสองเข่งใหญ่ มาวางไว้ยังจุดให้อาหารลิงภายในสวนสาธารณะเขาโต๊ะพญาวัง ซึ่งอยู่ในความดูแลของเทศบาลเมืองสตูล ที่เตรียมพื้นที่ไว้จำนวนสามจุด เชื่อว่าเป็นการบรรเทาปัญหาลิงแสมอดอาหาร และไม่ให้ออกจากเขาไปก่อกวนในตัวเมืองได้ หลังประชากรลิงมีตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้น หนึ่งพันสองร้อย ตัว หลังเคยมีการทำหมันไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากนั้นก็ไม่ได้มีการทำหมันอีกเลย มาปัจจุบันลิงได้กลับมาสร้างปัญหาอีกครั้งในหลายชุมชน ทั้งชุมชนม้าขาว ชุมชนโรงพระ ชุมชนหลังห้องสมุด ชุมชนศาลากันตง โดยเฉพาะในย่านเศรษฐกิจ นอกจากรื้อค้นทรัพย์สินชาวบ้าน แย่งของในมือเด็ก ทำลายข้าวของชาวบ้านชุมชนแล้ว ลิงยังบุกโรงแรมใหญ่กลางเมือง ทำลายหม้อแปลงดับ เสียหายมูลค่าทรัพย์สินนับแสนบาท อีกทั้งอาคารหรูของเทศบาลเมืองสตูลหลายแห่ง ก็มีการยึดเป็นที่อยู่ไปแล้ว จากปัญหาดังกล่าวได้มีการหารือกับนายเทิดไทยขวัญทอง ผู้อำนวยการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสตูล หรือ ทสจ เพื่อหาทางออกโดยชาวบ้านชุมชนได้สรุปปัญหาในการแก้ไข สาม ระยะคือ การให้อาหารตามจุดเพื่อบรรเทาการขาดแคลนอาหารของลิง การทำหมัน โดยมีเทศบาลเมืองสตูลสนับสนุนงบประมาณ และการนำไปปล่อยเกาะที่อุดมสมบูรณ์อย่างเช่นเกาะตะรุเตา ซึ่งปัญหาทั้งหมดนี้จะนำเข้าที่ประชุมแก้ปัญหาลิง ระดับจังหวัดต่อไปในเร็วๆนี้
แผนที่จะ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนะครับ เรามีอยู่สองแผนก็คือแผนระยะสั้นกับระยะยาว ระยะสั้นเนี่ยเราจับ ลิงที่ออกมาเพ่นพ่านที่ไปอยู่ไปอยู่ตามที่ชุมชนหรือที่ออกมาแย่งอาหารของแม่ค้าพ่อค้านะครับ จับ ใส่กรง แล้วก็ ทำหมัน นะครับ อ่าส่วนแล้วก็ระยะยาวก็ รอ เคลื่อนย้ายอพยพลิงที่ทำหมันแล้วไปปล่อยที่ที่ที่เหมาะสมต่อไปนะครับ
ด้านนายประชิดสารานพคุณ ที่ปรึกษาชุมชนห้องสมุดกล่าวว่า ชาวบ้านที่เดือดร้อนปัญหาลิงแสมก่อกวน ลงรายชื่อความเดือดร้อนจากลิงประมาณ สองร้อย กว่าครัวเรือน
ก็เดือดร้อนก็ทุกอย่างเลย อย่างหม้อแปลง ไฟฟ้า แล้วก็มันช็อตแล้วก็เกิดไฟไหม้ หลังคาสายไฟทุกอย่าง โดยเฉพาะเรื่องอาหารเนี่ยของคนมันก็เอาไปกิน มันก็ล้วงเข้าไปในบ้านมันก็ คือคือพูดง่ายว่า วิกฤตแล้วล่ะเรื่องลิงอ่ะต้องต้องวิกฤตแล้ว เพราะว่า มันมากจนว่าชาวบ้านรับไม่ได้
ทั้งนี้นายวิเชียร ตันติอาภรณ์ นายกเทศมนตรีเมืองสตูลกล่าวว่า ทางเทศบาลเมืองสตูลเราทราบปัญหาความเดือดร้อน ในส่วนภาพรวมของเทศบาลนั้นเราประชุมหาทางออก จัดงบส่วนหนึ่งที่จะทำหมันลิงแสม แต่ลิงเหล่านี้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ต้องหารือกับทางจังหวัดด้วย และทางเทศบาลเองรับทราบว่าชุมชนร่วมใจกันหาผลไม้สุกเป็นอาหารให้ลิงแสม ดังนั้นทางเทศบาลขอเป็นธุระจัดรถขนผลไม้สุกนำอาหารมาให้ลิงเหล่านี้เองเพื่อช่วยกันในเบื้องต้น ส่องใต้นิวส์รายงาน